ทางเกษตรจังหวัดได้ออกมาให้ความรู้ในเรื่องของการจะทำการเกษตรที่ได้มาตรฐานอย่างนาเนี่ย ก็เป็นการทำนาแปลงใหญ่ ที่นี่มีนาแปลงใหญ่หลายแปลง เป็นที่ดูงาน ขององค์กรระหว่างประเทศผมมาครั้งหนึ่งที่ตำบลเดิมตำบลนางบวชนะ มีแปลงใหญ่ มี องค์กรระหว่างประเทศของเยอรมันเนี่ยเขาก็มาดูงาน เขาต้อง เขาต้องมาดูระบบการผลิตเราด้วย ว่าเราผลิตแล้วเนี่ย เราเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไหม ถ้าไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในเรื่องมาตรฐานสิ่งแวดล้อมเนี่ยต่อไปก็อาจจะมีการ มาตรการเขาเรียกคล้ายๆกีดกันทางการจัดการ แข่งขันควายเหล็กครั้งที่หนึ่งครั้งนี้ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมก็ขอเปิดงานศึกควายเหล็กครั้งที่หนึ่งณบัดนี้ขอบคุณครับ
แล้วชาวนาบ้านธรรมนาวไปแล้วห้าแถวนะครับ
ทุกท่านคะทุกทีมนะคะขอความกรุณาอย่าเพิ่งดำนานะคะถ้าจะถ่ายภาพสามารถถ่ายภาพก่อนการแข่งขันได้นะคะเพราะว่าถ้าท่านใดดำไปก่อนนี้จะผิดกฎกติกานะคะ
กรรมการพี่จ๋องช่วยดูด้วยนะครับว่าทีมไหนดำก่อน แล้วปรับแพ้ฟาวนะครับ
อ่าใช่แล้วก็แพ้ฟาวเลยนะคะทีมไหนที่ดำก่อนแล้วขอความกรุณาเก็บต้นกล้าก่อนนะคะ
อ่า ตอนนี้ก็ให้จังหวะซ้อมกันนะครับ ดูแล้วไม่มีใครยอมใครท่านผู้ว่าบอกผมก็ซ้อมมาหนักนะครับ ก็ ถือก้าวไว้บนมือเนาะเดี๋ยวคอยฟังสัญญาณนกหวีดนะครับจากกรรมการเรานะครับ เดี๋ยวเรานับถอยหลังนะครับ สามสองหนึ่งปิ๊ดเริ่มดำนะครับ
ให้ทุกท่านนะคะทุกทีมการแข่งขันนะคะถือกล้าไว้บนมือได้เลยนะคะ
ครับถือใกล้ไว้บนมือทุกท่านนะครับเพื่อ
เพื่อเตรียมความพร้อมนะคะในการแข่งขันนะคะ
เรา พร้อมยังครับทุกทีมพร้อมยังถ้าพร้อมช่วยยกมือให้หน่อยครับพร้อมนะเสียงปรบมือจากชุมชนพัฒนาเราช่วยเชียร์ดังๆเลยครับ เดี๋ยวฟังสัญญาณนะครับ สามสองหนึ่ง เอาแล้วนะครับ
ค่ะ
ตัวกันไม่ยั้งเลยตอนนี้นะครับ สาวๆดำนาเรานะครับ ก้มไม่ห่วงสวยนะครับ
โอ้โหทีมคูโบต้าคะสุดยอด
โดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ถอยหลังระวังด้วยนะครับ จุดก็พอประมาณนะครับทุกท่านระยะห่างประมาณ หนึ่งคืบนะครับโอ้โหตอนนี้ท่านเกษตรอำเภอหนองยะไซบอกว่า
พี่คูโบต้าทำมือนะคะตอนนี้ต้นข้าวลอยแล้วนะคะ
ท่านสสเสมอกันก็บอก ผมก็ซ้อมมาหนักนะครับแต่ไม่เหมือนที่ผมซ้อมมาเลยนะครับ
โอ้โหตอนนี้ ทีมลูกสาวชาวนานะคะพี่หนุ่ยไปไกลมากแล้วนะคะ
เอาแล้วลูกสาวชาวนาเราไม่ธรรมดานะครับซ้อมมาทั้งคืน วันนี้ไม่ห่วงสวยนะครับแต่งหน้าตั้งแต่เที่ยงคืน
ชาวนาท่าท่ามะนาวนะคะก็ไม่ยอมกันเลยนะคะกระชั้นชิดกันมากนะคะไม่ทิ้งห่างกันเลยค่ะพี่นุ้ย
เอาแล้วครับท่านนายกกำกับหนองคายนะครับท่านสจมาทำดีๆหน่อยอย่าให้เสียชื่อพี่นะครับ ดำไปสักพักแล้วหาป้าก็ไม่เจอนะครับป้ามีอยู่ข้างหลังนะครับทุกท่าน
จ้าหลุดมือลอยน้ำแล้วค่ะพี่นุ้ย
โอ้โหตอนนี้กำลังสูสีนะครับ
ไม่ทิ้งกันแล้วค่ะ
ดูน้อยชาวนาเราก็ไม่ธรรมดานะครับ แม่แม่มาช่วยด้วยบอกดูแล้วสู้ไม่ได้นะครับ
ทีมเกษตรเกรดเอของเราก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคะ
เอาแล้วคูโบต้าหงายท้องแล้วมันจะขับรถนะครับมาดำนาเราน้องขันเราครับหญิงหนึ่งเดียวของคูโบต้านะครับ
เขาอยากที่นะคะจะโดนจำเราลงแปลงไม่ได้นะคะ
ลอยเต็มเลยกล้าลอย
ที่เวเราผออุทยานผักพื้นบ้านเราวางกล้าแล้วก็ไม่ไหวนะครับ
คุณน้าตาก็ไม่ยอมแพ้เลยนะคะน้าอ้อยก็เช่นกันนะคะให้เกษตรอำเภอทั้งสองนะคะ
ตอนนี้ตอนนี้
เขามาอย่างดีค่ะ
ตอนนี้ไม่ที่ทางนะครับ เรามีกรรมการนะครับเราเน้นสวยด้วยนะครับไม่ได้เน้นไวอย่างเดียวนะครับ
กติกาเรามีนะคะระยะห่างนะคะของตรงของแถวนะคะ
นะครับพี่จ๋องกรรมการเราช่วยดูด้วยนะครับ
อ่าความเร็วเดียวใช่ว่าจะชนะนะคะ
ตอนนี้เรา เริ่มใช้วิชากันแล้วครับ ทีมผู้นำทำนาเราก็สมศักดิ์ศรีนะครับที่เราคัดกันมาสามเดือนนะครับเรามีรอบคัดเลือกมาก่อนนะครับ
โอ้โห พี่หนุ่ยคะตอนนี้ลูกสาวชาวนาไปไกลไปไกลมากแล้วค่ะเป็นเป็นไทยแล้วค่ะ
ลูก ก็เป็นลูกตามือหนึ่งของตำบลยางนอนเรา
สุดยอดค่ะนอกจากชุดจะพร้อมแล้วความสามารถในการดำนาเราพร้อมมากนะคะ
ถ้าใครดำไม่ ดีนะครับพรุ่งนี้ต้องมาซ่อมนะครับ
เน้นฮา
วันนี้เราได้ถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานแล้วนะครับว่าลู่นี้เป็นของใครนะครับ ผมเห็นท่านสจ โมสีดำแล้วก็กดดันหน้าดูนะครับพี่สาวก็กดดูเลยอะ ดำให้มีที่นะครับ
พี่หนุ่ยคะโอ้โหทีมวสชไล่ตามลูกสาวชาวนาไปที่ติดเลยค่ะดัง
วสชเราไม่ทันลูกสาวชาวนาแล้วครับ ไม่ทราบว่าลูกสาวชาวนาเรากินเอ็มร้อยมาเยอะหรือเปล่านะครับ
น่าจะโดนปลายังมากเลยนะคะ
ดูแล้ว
ทีมคูโบต้าก็ไม่ยอมแพ้ค่ะพี่หนุ่ย ตอนนี้ไล่ตามทีมอื่นไปติดๆเลยค่ะ
น่าจะอีกไม่เกินสองนาทีนะครับเราจะมีผู้ชนะเกิดขึ้นนะครับ
อ่า โอ้พี่หนุ่ยลูกสาวชาวนานี่ได้แล้วค่ะ
แต่ แต่ถ้าจะเป็นจังหวะผมนี่ ไม่ค่อยโกงนะครับตอนนี้บอกฟ้องหนักจัดพอถึงเวลาจริงก็คงไม่ค่อยลงแล้วนะครับ ปวดหลังนะครับ จะเข้าแล้วนะครับที่สองกรรมการเราเตรียมเป่านกหวีดนะครับ
ดูอย่างเดียวไม่ได้ด้วยนะคะต้องอ่าดูตามกฎกติกาด้วยนะคะระยะห่าง
ถ้าถึงเส้นชัยในที่สองเป่านกหวีดเลยนะครับปรี๊ดทุกท่านต้องหยุดวางก้าเลยนะครับ
อ่ะอย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะตอนนี้ยังไม่มีทีมไหนชนะนะคะ ทุกท่านอย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ
เอาแล้วทางการไฟฟ้าเรานอนดำนานะครับเป็น วิธีการดำนาชนิดใหม่แล้วเรานอนดำเลยครับ พี่สองครับจะถึงเส้นชัยแล้วนะครับพี่
ลูกสาวชาวนาแต่สวยๆนะคะคนดูเต็มเลยค่ะ
ตายแล้ว ลูกสาวชาวนาเรากองเชียร์เยอะเป็นพิเศษเลยครับ เอาแล้วครับเราได้ทีมผู้ชนะแล้วครับทุกท่านวางก้า
ทุกท่านยกมือขึ้นวะค่ะเรายกมือขึ้นนะคะตอนนี้เราได้
ยกมือยกมือขึ้นเลยครับ
แล้วนะคะ
โอ้โห วันนี้เราผิดคาดนะครับลูกสาวชาวนาใช่ไหมที่ชนะ เอาขอเสียงปรบมือให้กับลูกสาวชาวนาบ้านท่ามะนาวหน่อยครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนอกจากสวยแล้วยังดำนาเก่งอีกนะครับนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับท่าน
ช่วงนี้ครับ
รอฟังเสียง
มาชม การวิ่งผัดฟางครับ
เอาแล้วมาแล้ว
เริ่มนะครับประเภททีม
มาแล้วครับการไฟฟ้านำมาคนละฟางสุดห้ามทำตกนะครับ
สูสีนะคะจ้ำน้ำปลาเลย
ไปแล้วทับกันมาแล้วเอาทีสุดท้ายใครจะถึงก่อนนะครับ
สูสีมาก
สูสีสูสีเอาแล้ว ตายแล้วครับ ไปแล้วครับตอนนี้ทีม คนที่แพ้ดำชุดไทย ตายแล้วครับไฟฟ้าแต่ที่สอง เราได้ทีมผู้ชนะแล้วครับคือทีมอะไรน้องวัน
ทีมหยุดเผาเหอะค่ะ
โอ้โห ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้กล้าในการแข่งขันของพวกเราด้วยครับ
ขอขอบพระคุณนะคะผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมมากๆเลยนะคะโอ้โหเต็มที่มากๆเลยค่ะ ก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะคะสำหรับการแข่งขันวิ่งวิบากฟางข้าวนะคะมีภาพประทับใจอย่างที่น้องวันรอคอยจริงๆด้วยนะคะผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมนะคะเต็มที่มากนะคะ
ดูบรรยากาศครับ ต่อไปตอนนี้ทีมรถไถยังไม่พร้อมครับ
ล้มลุกคลุกคลานนี่ไม่กลัวไม่ห่วงเลยนะคะ สำหรับผู้ชนะในการวิ่งวิบากฟางข้าวนะคะก็คือทีมหยุดเผาเหอะนะคะ
ลูกสาวชาวนานะครับเชิญมา รับรางวัล ถ้วยรางวัลจากท่านผู้ว่าแล้วก็เหรียญนะครับแล้ว
ลำดับต่อไปเป็นพิธีการมอบรางวัลการแข่งขันดำนาและ
มอบรางวัล
วิ่งวิบากฟางข้าวโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะขอเชิญผู้เข้าแข่งขันทั้งสองกิจกรรมนะคะ standby พร้อมรับรางวัล
วิ่งอัดฟางนะครับทีมงานนะครับเตรียมมารับรางวัล
ค่ะ
ถ้วยรางวัลได้เลยนะครับ